3ไก่เสือ 9679 ทะเบียนสวยนะ 9 หน้า 9 หลังเลย
ใช่
คันนี้ราคาแค่ 329,000 Altis 1.8 เป็นตัว E นะ เป็นตัว E ราคา 329 รถปี 14 ไมล์แสนต้น
อืม
ดูหน้าดูด้านหน้าได้เลย กระจังหน้าสวยๆนี่รถปี 14 ดู รถปี 14 ดูอะไรเป็นอันดับแรกดูตาไฟ ตาไฟไม่เหลืองหนึ่งตาไฟไม่เหลืองสองพี่ดูยาง
ใสมากเลย
จะมีอัลติสกี่คันเปลี่ยนยางมิชลินปี 23 มา
นั่นแน่
นี่นะ
โหยางมิชลีนเลยเหรอได้มาทั้งสี่ล้อเลยอะนะ
ปี 23 นะ ใช่ ได้เป็นยางมิชลินนะสี่เส้นสี่ล้อนะครับผมนะเจ้าของเก่าเปลี่ยนมาแล้วเพิ่งเปลี่ยนมาเมื่อปีที่แล้วเอง
โอ้โห
ยางไม่ตกปีปีนี้ปี 24 ยางมิชลินปี 23 ยางแค่ปีเดียวพี่วิ่งอีกสบายนะ แล้วมาดูด้านในพี่เหมียว เป็นเบาะสีเบจกับตัดกับตัวรถแบบนี้ถ้าออติสนะถ้าด้านในสีดำข้างในจะด้านนอกสีดำข้างในจะเป็นสีนี้
สวยมาก แบงค์
เจ้าของเก่าเปลี่ยนมาครับ นี่เจ้าของเก่าเปลี่ยนมาหมดเลยนะ
อืม
แล้วเขาดูแลรถดีมากผมบอกเลยว่าดูแลรถดีมากคันนี้
จริงน้องแบงค์ ใหม่มากดูหลังคาดิไม่มีร่องไม่มีรอย
ใช่แล้วผ้าหลังคานี้ไม่มีรอยอะไรเลยนะแกดูแลรถดีเนาะ
จริง
คันนี้ราคา300,000กว่าบาท FC นะ
เบาๆ300,000
สวยมาก
นี่รถปี14จริงป่ะพี่ว่ามันใหม่มากเลยอ่ะมันดูทันสมัยมากเลยอ่ะ
ใช่ใหม่นะคันนี้นะ รถปี 14 ย้ำ Altis 1.8 ตัว E ราคา 329,000 ไปออกป้ายแดงนะ คันนี้ 800,000 กว่านะ
โห
วันนี้เหลือแค่ 300,000กว่าบาท ประหยัดไปเกือบ 500,000 นะ ผมบอกไปก่อน